สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ วันนี้มาดามเมืองโพกับสิพามาเก็บมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงป่าเด้อค่ะทุกคน มะม่วงป่าบ้าน อะไรไทยสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มาดามก็อยู่ที่ ตำบลพุทธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของมาดามเองนะคะทุกคน อันนี้เนาะพอดีมันตกตกจากต้นไม้ รสชาติเป็นยังไงเนาะน่าจะหวานอยู่นะเนี่ยค่ะ ลูกงามๆเนาะค่ะเนาะ โอ้เนาะลองลองซิมก่อนที่จริงอันนี้มันตกตกก่อนวัยด้วยค่ะนี่ ถ้าเหลืองมากนี่มันก็จะหวานมากค่ะ อืม ทุกคนอันนี้หวานค่ะ อืมหวานหวานหวาน อืม อืม นี่คือจากธรรมชาติเลยนะคะ ไม่มีคนกินเลยค่ะพี่น้อง ทิมเลือดลาดนี่สิแหละ โอ้มีคนผ่านมา นี่ค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์เด้อนี่ นี่แหละคือธรรมชาตินะคะ เป็นหยังมาดามคือรักธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติให้เรามากกว่าชีวิตเราคิดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้ค่ำแล้วนะคะพบค่ำนั่นดวงอาทิตย์ค่ะนั่นค่ะ ดวงอาทิตย์สาดส่องนะคะ อันนี้ก็เป็นป่ามาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ป่านี่มารู้เด้อสิคงทนอยู่นานสำใด อันนี้ก็บุกเบิกป่าเนาะ อันนี้ทางไปให้ไปนาเข้าเนี่ยนะ ทางโน้นเลยนะคะ มาดางกับบ่จักคือกันมัน สุดเขตมองใด นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งมะม่วงป่ากันต่อดีกว่า ผู้ใดเนาะเคยกินมะม่วงป่าแนวนี้เนาะ มะม่วงป่าที่เราเคยกินแต่สมัยน้อยๆซุมื้อนี้คนก็บ่ค่อยนิยมกินหลายค่ะเพราะว่ามะม่วงที่ปลูกไว้ที่แคมบ้านก็หลายเนาะ สมัยนี้ก็ไข่แน่มีน้ำประปงประปาเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็สามารถเลือกได้ว่าสิเอาพันธุ์หยัง มีงัวมีควายมากินหญ้าแถวนี้ค่ะ นะคะ เด้อนะ บักม่วงป่าบ้านเฮา เพื่อสิใหญ่ซ้ำนี่พอแห้งได้จากต้นไม้เด้อ อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงป่าคือกันแต่คนละสายพันธุ์ค่ะนี่ คนละแบบกันนะคะ มันสิมีพันธุ์น้อยกับพันธุ์ใหญ่นะคะอันนี้ตัวนี้พันธุ์ใหญ่นะคะนี่ พันธุ์ใหญ่ค่ะ อันนี้สีน้อยนี่ เพราะว่าใบเพิ่นน่ะนะ ใบแตกต่างกันอยู่นะคะเด้อ เบิ่งค่ะ เปรียบเทียบกันนะคะนะ ใบเล็กกับใบน้อยนะคะเนาะ เอ้ยใบเล็กกับใบใหญ่ <laughs> ว้ายนะ นี่สะอ่อนซ่อนต้นไม้จ้ะพี่น้อง อันนั้นก็ต้นบักม่วง อันนั้นต้นบักม่วงหยังเนาะ บ่แน่ใจค่ะ แต่คล้ายๆมะม่วงป่าแต่บ่แมนบ่แมนมะม่วงป่านะคะเนาะ โอ้เนาะ สวยงามเด้อธรรมชาติเนี่ย โอ้มีตะไคร่น้ำนะ เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะตอนนั้น นี่มีอันหินพร้อมนี่ มีหินนะคะ เบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาตอนนี้ ก็เข้าใจทุกอย่างนะจ๊ะแต่ก่อนจะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะคะ แถบนี้เป็นป่าหมดเลยนะคะ ทุกที่คือเป็นป่าหมดเลย วันนี้เขาจกที่เนาะ จกที่ดินนะคะ อ๋ออันนี้สูงน่าดูประมาณสองเมตรนะตกมากก็เจ็บเจ็บตัวอยู่ต้องระวังนิดนึงค่ะ นี่เด้อพี่น้อง ตรงนั้นเห็นไหมคะนั่นคอนไม้เต็มเลยค่ะ ซูมได้บ่เนาะเห็นบ่เนาะ บ่อยากไปทางพูนหลายค่ะ ยิ่งไปมันยิ่งไกลเนาะค่ะเนาะ มันจะข้ามแล้วมาดางกะบ่อยากไปผู้เดียวปันใดเนาะ บางทีนะโน่นค่ะ คอนไม้เต็มเลยค่ะเอเลียดอัดลาดเนาะค่ะเนาะ ตรงโน้นนะคะจะก็จะยังจะเป็นป่าอยู่ตรงนั้นนะคะ ที่งามนะคะนั่นต้นไม้มีแต่สูงๆนะคะใหญ่ๆค่ะ เห็นไหมคะคอไม้ตอนนั้นนะ เดี๋ยวสิซูมเบิ่งกันเด้อ อันนี้ขอนไม้นะคะ ที่เขาตัด แล้วก็โค่นลงมาเพื่อสิเฮ็ดให้หน้าเนาะค่ะเนาะ เขาก็เข้าใจกันอยู่ดอกตัวนี้เห็นไหมคะ ขอนไม้ เนี่ยค่ะขอนไม้นะคะ ตรงนั้นตรงนั้นเลยเนาะ ขอนไม้เบลอเลยเด้อต้นไม้ใหญ่เด้อนั่นน่ะ ก็ใหญ่พอสมควรระดับหนึ่งนะคะ โอ้เนาะ เขาก็เฮ็ดในเฮ็ดหน้าเนาะพี่น้องก็เข้าใจอยู่ดอกบ้านเฮา เบิ่งธรรมชาติ อ่าอันนี้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ อันนี้เขาเขาก็ ตัดค่ะ ก็ จะเขาเช็ดหยังดอกอันนี้ค่ะ อันนี้ขอนไม้เนาะ เห็นไหมคะจากธรรมชาตินะคะ ทุกคน มาดามเป็นคนฮักธรรมชาติค่ะ ปริสิบ้านอะไรกับบ่เป็นหยังเนาะ เห็นหยังนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ นี่ขอนไม้ที่โดนโค่นนะคะ จากการ จกที่ดินเนาะค่ะ แล้วก็เอาขึ้นมาเนาะก็เข้าใจอยู่ดอก นี่ค่ะ เอาไปเฮ็ดหยังได้บ่เนาะนี่ ทำได้หลายอย่างค่ะ ทางนี้หมดแล้วป่าค่ะ ทางนี้หมดแล้วนะคะนี่ หมดเลยทางแถบนี่ อันนี้นี่ นี่อย่างน้อนี่ ใบสมกบอันนี้ไว้เวลาเฮาอันเฮ็ดสมกบนะเอากบนะ กบเขียดมามกค่ะ จริงๆมันใบใหญ่หลายเด้ใบใหญ่เติบอยู่เด้ เอามาหมกค่ะ และอ่านี่กินได้เด้อนี่ใบเนี้ยเวลาเราหมกอ่ะหอมนะคะ ทุกคน หอมด้วยนี่กินได้อยู่ นี่คือจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติที่สร้างสรรค์ธรรมชาติที่ให้คุณค่าแก่เราค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังพุ่นดีกว่า ฟังพุ่นก็เหมือนกันค่ะ โดนตัดโดนโค่นไปเหมือนกัน ป่าไม้เฮา แถบพุ่นเนาะเขาก็เฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าจ้ะ อันนี้กระจกพอเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้าพอได้เข้าน้ำอยู่บ่นี่เนาะจ้ะเนาะ เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอัน เขาเรียกหยังอยู่บ้านทำ เอ่อนาลุ่ม ให้มันมีน้ำกักเก็บค่ะ แต่ถ้า อ่าบ้านใดเนาะหน้ามองไผ่นี่เฮ็ดเฮ็ดแต่หน้าลุ่มจะสิแต่เพื่อนบ้านนี่อยู่ที่สูงอยู่คือตรงนั้นจะแล้ง เพราะว่าน้ำมันสิโฮมที่เดียวกันนะคะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ อ่านะคะเบิงมาเบิงเด้อ ตรงนี้ก็ แต่ก่อนก็เป็นป่าไม้เบิดตรงเนี้ย เป็นป่าไม้หมดเลยอันนี้ก็เขาทาง อ่าขุดเจาะ เบิ่งค่ะต้นไม้ที่ เขาออกก็ยังเลี้ยงลายกันอยู่นะคะเนาะ อันนี้ค่ะ ป่าไม้ของเฮาก็สิลดลงบัดนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เข้าใจทุกอย่างค่ะ มาดามก็แค่นำเสนอให้ ทุกท่านได้เบิ่งได้แย่งเนาะค่ะเนาะ ว่าบ้านเมืองเฮาเป็นจังได ถิ่นที่อยู่อาศัยของมาดามเมืองโพเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ สนใจแต่บักม่วงเพราะว่า <laughs> บักม่วงปลาเด้อค่ะเด้ออยู่ตรงนั้นเลยค่ะ หิวไหมคะปะนะ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะคะอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้มาดามเมืองโพเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ เปรี้ยวนิดนึง โอ้โห เปรี้ยวอมหวานสะใจมากเลย